สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถ BRT พระราม 9 นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวรถโดยสารโดยพิเศษ BRT นะฮะ จากพระราม 9 ไปที่ปลายทางราชพฤกษ์ก็ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดภาพอาจสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคน ก็รถ BRT นะฮะ ก็จะหมดเวลา 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวสะพานพระราม 10 นะฮะ หรือว่าสะพานทศมราชันนะฮะ ก็ต้องเผื่อเวลาด้วยนะครับ เพราะว่ารถหมด 4 ทุ่มนะครับ กว่าจะเดินขึ้นกว่าจะเดินลงนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าก็หมดเที่ยงคืนนะทุกคน จากนี้ถ้าเกิดเลย 4 ทุ่มไปแล้วนะฮะสำหรับลาดพร้าวหรือว่าที่ไกลๆนี่บอกเลยนะครับ หารถกับยากนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะโชคดีนะฮะ เพราะว่ามีผู้โดยสารอีก 2 คนนะฮะ มารอรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ด้วยนะทุกคน ก็น่าจะเดินทางกลับเหมือนผมนี่แหละฮะ หลังจากที่ไปเที่ยวสะพานพระราม 10 มานะครับ น่าจะมาแล้วนะทุกคน มาแล้วนะครับ ผู้โดยสารก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับ แต่รถหมด 4 ทุ่มนะฮะ ก็ต้องเผื่อเวลาให้ดีนะครับ ถ้าอยู่จนจบงาน 3 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็อาจจะไม่ทันนะฮะ เพราะว่ารถหมด 4 ทุ่มนะฮะ BRT นะครับ
ไม่เที่ยวอ่ะ
มาลงปริญญามาส่งนี่
นะ
ลงปริญญามาส่งนี่
ทำไม
ส่งนี่
เนี่ยได้จะป่วยเลย
เออ3 วันติดแล้วแกบน
แต่รักเขาก็
ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะทุกคน ข้างหน้านะครับเทอร์มินอลพระราม 3นะทุกคนก็เคยมารีวิวนะฮะ เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะครับสำหรับห้างเทอร์มินอลพระราม 3นะ ข้างในก็จะมีโซนต่างๆ ให้ได้ถ่ายรูปนะครับ มีศูนย์อาหารราคาถูกด้วยนะฮะ ราคา 25 30 35 นะครับ รถก็กำลังเข้าจอดป้ายเจริญราษฎร์นะฮะ ถ้าจะมาเทอร์มินอลพระราม 3 ให้ลงที่ป้ายนี้นะฮะ ป้ายเจริญราษฎร์นะครับ ก็อยู่ถัดจากป้ายพระราม 9 นะครับ เขาก็จะมีงานตรุษจีนนะฮะ Chinese New Year นะฮะ 17-29 มกรานะครับ เขาจอดป้ายเจริญราษฎร์นะฮะ
อันนี้ออก4 ทุ่มเหรอ ว่าเอาแล้วมอไซค์ที่ตะโก้ชน32เลย ไม่ใช่ แล้วเขาซื้ออะไรกันซื้อ778ทะเบียนรถตะโก้778หวยออก779
ขวามือนะครับสำนักงานเขตบางคอแหลมนะครับ เข้าจอดป้ายสะพานพระราม 3นะฮะ จากนี้รถก็จะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยายาวๆเลยนะทุกคน แล้วก็จะไปจบที่ ป้ายราชพฤกษ์นะฮะเชื่อมต่อกับสถานี BTS ตลาดพลูนะครับ
เนี่ยมาน้ำกัน มาน้ำกัน นะ เกิดนี้เกิดในยกเอง นี่ได้โคเอารถไป พรุ่งนี้อ่ะเนี่ยพรุ่งนี้หรอ รอบเช้าเหรอ
ตอนนี้รถก็ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะฮะตอนนี้นะฮะเพราะว่าเป็นเวลา สามทุ่มครึ่ง แล้วนะทุกคน นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะ อันนี้น่าจะเป็นเรือสินค้าที่จอดอยู่นะครับ จากนี้ก็ไม่ไกลมากนะฮะถ้าออกทะเลอ่าวไทยนะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะออกทะเลแถวๆป้อมพระจุลสมุทรปราการนะครับ จากนี้ไปอีกนิดก็จะเป็นบางกระเจ้านะจากบางกระเจ้าก็เป็น สมุทรปราการแล้วนะทุกคน
นั่นนะคนขี่เมา เพ่งเงี้ยหรอก เมาพ่อ เมาพ่อคือทันทีเลย แม่งถึงเวลาพวกเอาพวกเขาได้เดิน
ขวามือนะครับเดอะมอลล์ท่าพระนะทุกคน
แต่จมเลย
นี่นะครับเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
แย่
ไอ้นั่นออกมา
ถัดไปอีกก็จะเป็นปลายทางนะฮะก็คือ
นะ ออกแล้วล่ะเออ
สถานี BTS ตลาดพลูนะครับรถก็จะไปจบที่
ออกอยู่บ้าน ไปก่อนหัก
ป้ายราชพฤกษ์นะสถานีราชพฤกษ์นะครับ ข้างบนนะฮะสถานี BTS ตลาดพลูนะครับ
โดนหัก2,000
ถ้าตรงไปก็ไปท่าพระนะครับ
ไอ้นั่นไงเงินประกันไง แล้วไม่ได้ลาออกล่วงหน้าไงค่าหัก2,000ถ้าไม่เอาชุดมาคืน
จากนี้ไปวงเวียนใหญ่ก็ไม่ไกลนะทุกคน
400 เสื้อ
5 90
รถเดี๋ยวนี้รถ
รถก็จะมาจอดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงที่นี่นะ สถานีราชพฤกษ์สถานีปลายทางนะครับเชื่อมต่อกับ BTS ตลาดพลูนะทุกคน ผู้โดยสารคันนี้ก็เยอะพอสมควรนะฮะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ถึงปลายทางที่ราชพฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี